ช่วงแพทย์แผนตะวันออก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Health Center นะครับในช่วงการแพทย์แผนตะวันออกกับผมณรงค์ศิริวัฒนาวิโรจน์ครับ ช่วงการแพทย์แผนตะวันออกในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราได้มีการเชิญแขกรับเชิญนะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในศาสตร์ที่มีประวัติที่มายาวนานนะครับแต่ศาสตร์ศาสตร์นี้เนี่ยได้มีการบูรณาการองค์ความรู้นะครับในปัจจุบันรวมไปถึงผลงานวิจัยต่างๆ ถ้าอย่างนั้นผมขอเชิญท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ดอกเตอร์วีรศักดิ์ณรงค์พันธ์ผู้ชำนาญการการแพทย์ทางเลือกนะครับจากคณะการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับอาจารย์ครับที่วันนี้เราเชิญทางอาจารย์มาร่วมรายการ Health Center ในวันนี้นะครับเราได้มีการกำหนดประเด็นที่เราจะพูดคุยกัน แล้วก็ทางทีมงานส่งเนื้อหามาให้ผมดูผมดูแล้วโอ้โหค่อนข้างมีมีความประหลาดใจมากครับเพราะว่าเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับอาจจะต้องรบกวนอาจารย์ย้อนเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Ear Acupuncture นะครับหรือว่าการฝังจุดสะท้อนที่ใบหูถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ก็ ก็ก็ยินดีนะครับ เอ่อผมเอ่อดรวีรศักดิ์ณรงค์พันธ์นะครับ ศาสตร์นี้นะที่จริงเป็นศาสตร์โบราณของเรามาจาก
ครับ
จีน อียิปต์ แล้วก็บาบิโลเนียนนะครับ
โอ้ครับผม
ที่ หมอแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเศสเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
เอามาประยุกต์ ใช้ในการบำบัด ผู้ป่วย ในทุกอาการ
ผู้ ครับ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ ในในปัจจุบันนี้เป็นมรดกตกทอดมาเป็นผลงานการ ใช้จริงได้ผลจริงจากการบำบัด
ครับ
ผู้ป่วยนะครับ โดย ใช้หลักการง่ายๆว่าร่างกายของเราดูแลตัวเองได้ จุดสะท้อนนะครับที่ ในร่างกายของเรานะเป็นจุด ใหญ่ๆนะครับอยู่ที่ฝ่าเท้า ฝ่ามือนะครับฝ่ามือที่ ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเขาชำนาญมากนะครับที่ฝ่ามือแล้วก็ที่ใบหู
ที่ใบหูครับ
จุดสะท้อนกลุ่มนี้นะครับแทนทั้งตัวของเรา
ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ ใบหูของคนเรานะครับ ก็ คือเป็น ระบบเล็กๆที่แทนทั้งตัวของเรา เหมือนกับตัวอ่อนหัวคว่ำนะครับจะตรงกับอวัยวะการทำงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับสุขภาพของเราเองนะครับ
ครับ
เทียบเท่ากับตัวนี้ ดรโนเช่นะครับเป็นต้นแบบของเป็นหมอคนฝรั่งเศสนะฮะหมอฝรั่งเศสคนนี้ใช้เวลา สิบห้า ปีในการค้นคว้าวิจัยจนเปรียบเทียบได้ว่าทุกจุดเนี่ยจะตรงกับสรีระของเราเองจากใบหูอย่างเดียวนะครับเราก็เลยใช้ พื้นที่เล็กๆในการบำบัดควบคุมการทำงานของร่างกายของเราในองค์รวมนะครับ
ครับผมแล้วการบำบัดด้วยการเอ่อกดจุดสะท้อนที่ใบใบหูเนี่ยครับมีการเอ่อเริ่มเริ่มใช้ในการเหมือนกับว่าบำบัดอาการผิดปกติเนี่ยมานานมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ที่จริงแล้วนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ประมาณสัก สี่ห้าพัน ปีนะครับ
สี่ห้าพันปี
เริ่มจากเริ่มจากเมืองจีน
ตั้งตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
จากเมืองจีนจากอียิปต์นะครับเรามีหลักฐานใน
ครับ
พีระมิด
ครับ
แล้วก็เอกสารบันทึกของจีน แต่เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วนะฮะ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ดรนูเช่นะครับหมอฝรั่งเศสคนนี้นะครับ ท่านมีคุณูปการให้เรา ท่านเอา คือท่านไปเจอผู้ป่วยคนหนึ่ง ท่านเป็นท่านเป็นแพทย์นะครับผู้ป่วยที่มาปรึกษาท่านที่คลินิกส่วนตัว ท่านก็ไปเห็นรอยที่ใบหู ของผู้ป่วยท่านนี้ ที่ไม่เกี่ยวกับอาการที่มามาปรึกษานะครับ ท่านก็เลยถามว่าเอ๊ะ คุณไปทำอะไรมาเหรอ อยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้
ครับ
อยู่บริเวณนี้เทียบเท่ากับ หูตัวอย่างตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นรอยจี้แดงไหม้มาเลย ดรโนเช่เลยถามผู้ป่วยคนนี้ว่าคุณไปทำอะไรมาเหรอ ผู้ป่วยอธิบายสั้นๆว่า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเดินแทบไม่ได้แล้วไปหาหมอหมอชาวบ้านนะครับเป็นผู้หญิง ที่ ช่วย บำบัดเรื่องนี้โดยใช้เหล็กแดง จี้ไปถึงกระดูกอ่อน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่เคยปวดหลังอีกเลย ดรโนเช่แทนที่จะตกอกตกใจหรือว่า คือไร้สาระนะท่านเอาจากจุดนี้เริ่มจากจุดนี้อยู่ที่บั้นเอวของเรานะครับ ขยายไปเรื่อย ผิดผิดจับทั้งผิดทั้งถูกนะฮะใช้เวลา สิบห้า ปี ตีพิมพ์ครั้งแรกว่าโมเดลของนะครับแบบของใบหูของเราเนี่ย เป็นร่างกายของเราทุกส่วนย่อ
ย่อเอ่อครับ
แต่หัวคว่ำ ครับอยู่ในใบหูของเราเอง แล้วก็ตีพิมพ์ออกมา
ย่อขนาดลงมานะครับ
ครับ
แต่ว่ากลับหัวเป็นหัวคว่ำลง
ครับหัวคว่ำนั่นเองเพราะฉะนั้นกะโหลกของเรานะครับใบหัวเอ่อ กะโหลกหรือว่ากระหม่อมของเราหูส่วนหัวเนี่ยจะอยู่ติ่งข้างล่างที่ ของใบหูของเราที่ไม่มีกระดูกอ่อนนะฮะตรงนี้จุดสายตาถ้าตามัวนะครับ จนสลัด นะครับโบเอ่อตั้งเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยมีบันทึกไว้ว่าเขาจะเจาะที่นี่เราใช้ห่วงทองคำจะขึ้นกระโดงกระโดงเสาเรือและกระตุกโดยเฉพาะข้างซ้ายเพื่อจะได้ตาคมจะได้มองเห็น
มองไปได้ไกลๆใช่ไหมครับ
มองไปไกลจะรู้ว่าเรือที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นเรือสินค้าที่เขาจะโจมตีได้หรือเปล่า คือเราใช้มานานนะครับศาสตร์นี้แต่เป็นเรื่องเป็นราวเก็บหลักฐานมาเนี่ยจากนักวิทยาศาสตร์และหมอฝรั่งเศสเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วและเมื่อ ยี่สิบ ประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว องค์องค์การอนามัยโลกยอมรับเป็นทางการว่าเป็นศาสตร์หนึ่งของฝรั่งเศส และแตกแขนงเป็นสามแขนงใหญ่ๆ ฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็จีนนะครับ ใช้ใบหูเป็น เอ่อเหมือนว่าเป็นอาวุธ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือบำบัด
อาการผิดปกติของร่างกาย
ของร่างกายของเราเอง
ครับแล้วทีนี้การฝังจุดสะท้อนที่ใบหูเนี่ยครับสามารถเอ่อดูแลรักษานะครับอาการผิดปกติของร่างกายเนี่ยได้แบบไหนบ้างครับ
นะครับ ทุก ทุกส่วนของร่างกายนะครับอวัยวะการระบบการทำงานเนี่ยจะ โดนควบคุมนะครับมี ปฏิสัมพันธ์
เชื่อมเชื่อมโยงกันหมด
ต่อกันทุกเรื่อง ทุกระบบ
ครับ
โดยสมองส่วนกลาง เป็น เหมือนว่าเป็นเป็นเถ้าแก่ใหญ่นะครับเถ้าแก่ใหญ่คือพูดง่ายๆเป็นคนสั่งเพราะฉะนั้นเราจะ จุดสะท้อนที่ใบหูที่จริงใบหูเราทำแทบไม่ได้ทำอะไรนะครับเพียงแต่เราแตะเข้าไปเนี่ยอย่างยกตัวอย่างนะครับจะได้ชัดเจนง่ายๆ อย่างบริเวณนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง กลางติ่งหูข้างล่างนะครับที่ ไม่มีกระดูกอ่อนเป็นจุด master point คือเป็นจุดหลักนะฮะที่ควบคุมความรู้สึกของเราทั้งหมด และโดยเฉพาะ สายตา นะครับสายตาเรากดเข้าไปนี่เนี่ยเป็นการกระตุ้นสายตาให้ตาพร่าตามัวเนี่ยจะค่อยยังชั่วขึ้นกดเข้าไปตรงนี้นะครับเพราะตัวนี้จะผ่านระบบประสาทส่วนกลาง นะครับเป็นจุดรวมนะฮะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อ เราศึกษาทุกระบบในร่างกายแล้วเราจะบำบัดนะครับ เราจะบำบัดได้ทุกอาการ
ทุกอาการใช่ไหมครับ
ทั้งโรคเรื้อรัง เบาหวานความดัน นะครับ โรคปวด เจ็บปวดตามกล้ามเนื้อกระดูกและกล้ามเนื้อ อย่าง ปวดเข่านะครับ หรือว่าปวด ไหล่ติดหรือหัวเข่าเนี่ยเราจะใช้จุดที่บริเวณนั้นๆนะครับที่สะท้อนไปที่ บ่าหรือหรือสะท้อนไปที่หัวเข่า พอกระตุ้นถูกจุดแล้วเนี่ย ร่างกายนะครับโดยผ่านระบบประสาทส่วนกลาง จะมีการบริหารจัดการเพื่อจะปรับสมดุลภายในให้ดีที่สุด เท่าที่เป็นไปได้ อาการเจ็บปวดก็จะน้อยลง นะครับแล้วก็อย่าง เราเรามี ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ อย่างพวกโรคเรื้อรัง ประเภทเบาหวานความดัน หรือว่าโรคไตเนี่ย อาจจะใช้เวลานะครับช่วงเวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน
สามร้อยหกสิบห้าวันในในการบำบำบัดอาการต่างๆเหล่านี้นะครับ
ในการบำบัดสามร้อยหกสิบห้าวัน ครับเพราะว่าเป็นข้อมูลดิบ ของร่างกายของเราเองนะครับว่าระบบประสาทส่วนกลางเนี่ย จะประชุมกันครั้งใหญ่นะครับ ปีละครั้ง เพราะฉะนั้นคนที่ อยากเลิกบุหรี่ ต้องเลิกบุหรี่ให้ได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถึงจะหลุดไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าขาดอาทิตย์เดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่การไม่มีการประชุมครั้งใหญ่ พฤติกรรมของเราจะจะ reset นะครับ ปีละครั้งนะครับอาการหนักๆนะฮะ
แล้วทีนี้ผมขอถามถึงเหมือนกับช่วงเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์เล่าให้ฟังว่าประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยร่างกายถึงจะมีการฟื้นฟูครั้งใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติช่วงระยะเวลาที่จะเข้ารับการบำบัดเนี่ยครับควรจะต้องเว้น ห่างนานขนาดไหนครับผม
เทคนิคพื้นฐานคือ หนึ่ง กดจุดสะท้อนที่ใบหู โดยเราเราทำได้โดยใช้นิ้วเราเนี่ยครับเรียกว่าเรียกว่า
อ๋อใช้ ใช้นิ้วเราเองก็คือท่านท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านอยู่เนี่ยสามารถที่จะรับชมไปแล้วก็กดที่หูของตัวเอง
ใช้นิ้วมือครับ กดได้ครับ นวดหู นวดหูไปเลยครับนวดไปทั่วๆ
ครับ
เพราะใบหูแค่นี้จะเป็นการนวดโบราณทั้งตัว นะครับ ตามที่เราค้นคว้าวิจัยกันมานะครับ นวดหู ให้ทั่วๆเนี่ยสิบห้านาที เท่าเท่ากับใช้พลังงานเท่ากับนวดโบราณประมาณสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นจะเป็นการกระตุ้นทั้งระบบนะครับ ถ้า ยังไม่ ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ ต้องมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพราะจะมีจุดจุดสำคัญ หลากหลายนะฮะที่เราจะต้องเลือกให้
ครับ
เป็นการ ปรับสมดุลภายในโดยธรรมชาติบำบัดโดยไม่ต้องใช้เคมี ไม่ต้องใช้ยานะครับ เพราะฉะนั้นทุกโรคนะฮะ ที่บันทึกไว้ในเป็นทางการจาก ฮูอนามัยโลกนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบโรคนะครับที่เราบำบัดได้จริงนะครับบำบัดได้จริง
ครับยังไงในช่วงท้ายรายการนะครับรบกวนให้ช่วยยกตัวอย่างสักจุดหนึ่งหรือสองจุดที่สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับที่รับชมอยู่แล้วเกิดอยากจะลองนวดเองหรือว่ากดเองเนี่ยมีจุดไหนที่แบบง่ายต่อการเหมือนกับกดเองดูแลตัวเองได้บ้างครับลองยกตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยสิครับ
ครับเอ่อก็ยินดีนะครับได้เลยนะครับ อาการใหญ่ๆนะฮะที่
ที่พบกันบ่อยๆเป็นกันทั่วไปเลยครับผม
เป็นกันทุกวันแล้วทุกทุกวินาทีก็คือความเครียด
ครับ
เรามีกลไกนะครับง่ายๆ เรามีประสิทธิภาพเต็มเต็มร้อยนะครับ เพราะเรา การศึกษามานะครับ เป็นหลายสิบปี สามจุดหลักนะครับ แก้เครียด จะเครียดเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ
ความเครียดนะครับ ความวิตกกังวลเป็นชนวนใหญ่ทำให้ร่างกายของเรา
ที่ทำให้เกิด ทำงานผิดปกติแล้วก็นำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมาย
ถูกต้องครับคือเราจะเพี้ยน ครับเครียดทำให้ ระบบย่อยกระเพาะอาหารลำไส้มีปัญหา อย่างอื่น จุดแรกนะครับเขาจุด ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับ
จุดแรกนะครับ อยู่บริเวณด้านบนนะครับ ที่กระดูกอ่อนแต่มันจะมีร่องนะฮะเป็นร่อง
จะมีเป็นร่องเลยนะครับถ้าจับดูจะรู้เลยครับ
ครับเป็นร่องนะครับ เป็นจุดของจีนเหมือนกันที่เรียกว่าเฉินเหมินนะครับ ที่ตรงกับกระดูกสันหลังเรา ข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสองกระดูกสันหลังนะครับ บริเวณนี้ และจะพาดเข้ามาด้านหน้านะครับ คือเหมือนเข็มขัดเนี่ยจะผ่านสะดือ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ เปิดระบบประสาทของเราทั่วๆไปนะครับ จุดแรก จุดที่สอง จุดความรู้สึกทั่วๆไป ก็คือจุดมือจุดนี้อยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ติ่ง ติ่งหูข้างล่างที่ ปราศจากกระดูกอ่อน
ปราศจากกระดูกอ่อนครับ
กดเข้าไปนะครับหนึ่ง สอง แล้วก็ติ่งข้างใน
ติ่งข้างในครับ
ด้านนี้นะครับติ่งข้างในด้านนี้ สามจุด จุดนี้จะทำให้อย่างน้อยที่สุดความเครียด เราหารสอง ทันทีนะครับ ภายในสองวินาที
การกดนี่ต่อจุดหนึ่งต้องกดนานแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
นับหนึ่งถึงห้านะครับกดเข้าไป
นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ปล่อย
นับหนึ่งหลับตับตานับหนึ่งถึงห้านะครับ สัก สักสองเที่ยวสามเที่ยว ครับ ความเครียดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดหารสอง
อืมครับ แล้วการกดจุดสะท้อนเนี่ยสมมุติว่าเครียดทุกวันกดได้ทุกวันไหมครับอาจารย์
กดได้ทุกวันทุก
ทุกวัน
ทุกพอรู้ตัวเป็นการป้องกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่เครียด
ครับ
ในเมื่อเราไม่เครียดภูมิต้านทานเราจะสูงมากนะครับเป็นการเสริมภูมิต้านทาน
ครับ
เป็นการป้องกัน ให้ พูดง่ายๆนะฮะ เป็นการกระตุ้นให้ทุกระบบของร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัว
ครับ
เขาจะทำงานแบบเต็มที่ พลังงานที่ใช้จะน้อยมาก เพราะเขาจะไม่เครียดนะครับเป็นการ
อืม
ทำนุบำรุง
ครับ
ร่างกายของเราเองด้วยวิธีง่ายๆ คือนวดใบหู นะครับ
อืมครับครับผมเป็นเหมือนกับเหมือนกับเป็นวิธีดูแลบำบัดอาการผิดปกติของร่างกายของเราเองเนี่ยแบบง่ายๆที่สามารถทำเองได้
ง่ายๆ ทำได้
ซึ่งภาวะความเครียดเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเกิดได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับเพราะว่าสังคมในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีภาวะความเครียด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเอ่อการดูแลรักษาการบำบัดตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งเอ่อที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ควรจะดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังไปแล้วนะครับคือการกดจุดสะท้อนที่ใบหูเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนเป็นศาสตร์ที่สามารถจะใช้ในการดูแล
ครับ
นะครับตัวเราเองได้นะครับหมั่นสังเกตตัวเองว่ามีความผิดปกติ
ครับ
ถ้าเกิดเริ่มมีภาวะความเครียดปุ๊บก็นวดที่หูของของเราแบบเบาๆตามสามจุดที่อาจารย์ได้เล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับสุดท้ายในช่วงท้ายรายการเนี่ยรบกวนให้อาจารย์ฝากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่สมมุติว่ามีข้อเอ่อสงข้อสงสัยหรือว่าสนใจที่จะเข้ารับการบำบัดที่คลินิกของเราเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ครับ เอ่อณตอนนี้นะครับที่ มหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยคณะ การแพทย์แผนตะวันออกเราเปิดบริให้บริการ เอ่อใช้โดยใช้ศาสตร์ กระตุ้นจุดสะท้อนที่ใบหูทุกวันอังคารนะครับ
ทุกวันอังคารตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับอาจารย์
ทุกวันอังคารจากเก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ครับ
นะครับก็ติด โทรติดต่อเข้ามาที่คณะ การแพทย์แผนตะวันออกนะครับได้ได้เลยนะครับ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับครับแล้วก็ทีนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามารับการ
ครับ
บำบัดการดูแลจะได้ไหมหรือว่ามีการเปิดรับแค่เฉพาะบุคลากรหรือนักศึกษาของมหาลัยรังสิตเท่านั้น
เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทั้ง บุคลากรของเราเองนิสิตนักศึกษาแล้วก็
บุคคลภายนอก
บุคคลทั่วไปนะครับเป็นการบริการบริการชุมชนนะครับเรายินดีนะฮะ
ครับ
อย่างนี้แล้วกันนะครับผมจะผมขออนุญาต บอกอัตราค่า บริการนะครับครั้งละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท
โอ้ครับครั้งละห้าร้อยบาทเองนะครับก็คือเป็นการเหมือนกับก่อนที่จะเข้ารับการบำบัดเนี่ยก็จะมีการตรวจก่อนว่ามีระบบร่างกายของเรามีความผิดปกติตรงไหนใช่ไหมครับ
ครับ ครับเราจะมีขั้นตอนเหมือนแพทย์แผนปัจจุบันนะครับมีการซักประวัติ
ครับ
ตรวจสุขภาพซัก จะได้ทราบว่าสาเหตุแล้วก็เหตุการณ์อาการอะไรโรคอะไรที่เราควรจะเริ่มต้นก่อนเพราะว่าถ้ามี สี่ห้าโรคสี่ห้าอาการมาเนี่ย ก็เชิญมา มาปรึกษาได้เลยนะครับปรึกษาหรือไม่
ครับ
ถ้าถ้ากลัวนะครับถ้ากลัวเข็มเราก็จะมีกลไกการจุดกดจุดโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ที่จริงแล้วฝังเข็มก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับเป็นแพทย์ทางเลือกมา เชิญนะครับมาปรึกษากันได้นะครับคุยกันก่อนก็ได้นะฮะทุกวันอังคารนะครับ
ครับผมนะครับในวันนี้นะครับผมณรงค์สิริวัฒนวิโรจน์นะครับแล้วก็ดร.วิรศักดิ์ณรงค์พันธ์นะครับคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่สำหรับช่วงหน้านะครับของรายการ Health Center ก็มีสาระความรู้มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมตอนนี้ผมสองคนขอลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ